สวัสดีครับวันนี้น้องการันมาเที่ยวงานวันชาติมอญที่ วัด พุตะเคียนค่ะ จังหวัดกาญจนบุรีนะ วันนี้เดี๋ยวเราไปดูการประกวดสาวงามของสาวมอญกันนะเขาจะเริ่มตอนห้าโมงเย็นตอนนี้เรามาถึงเร็วหน่อย เดี๋ยวที่นี่เขาจะมีร้านค้าร้านอาหาร แล้วก็สาวมอญให้เราเอ้ยสาวมอญให้เราได้ชมค่ะนะคะจ้าไปเดี๋ยวไปดู การแสดงกิจกรรมในงานวันชาติมอญครับ อ่า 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 เดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศให้ดูนะคะ อันนี้ระหว่างเรารองานช่วงห้าโมงเย็นนะคะ อันนี้เขาเขียนว่าบ้านมอญ
โดนัทมอญ
อันนี้เป็นโดนัทมอญ
เอาไว้ทอง จ้า
อันนี้อะไรคะแม่
มากมาก
หมาก อ๋อ อันนี้เป็นหมาก หมากเป็นคำ อันนี้ขายเหรอคะ
จ้าใช่
อันนี้อะไรคะเนี่ย
ซาโกซาโกน
อ๋อ พุทรากวน
อันนี้แกงไอ้นี่แกงไอ้นี่แกงไอ้โย
แกงมัสลา
อ๋อ แกง
นี่แกงหมู
แกงหมู
หมูไม่เจลา ไก่ไม่เจลา
อ๋ออันนี้แกงแบบยวน แกงยวนเหรอคะ
แกงโยนเหรอ แกงหมอ
แกงมอญอ๋อ ใช่ หนูพูดผิดแกง <laughs> แกงยวน แกงมอญ บ้านนี้ส่วนมากเป็น
บ้านมอญ
บ้านมอญจะสร้างลักษณะแบบนี้เลยเหรอคะอ๋อ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบ้านมอญข้างบนค่ะ
แล้วขึ้นไปเด็ดตั้งครัว ตั้งครัวนั่นนะขึ้นไปถ่ายแบบได้เลยมอญสมัยโบราณ
เอาวิถีวิถีโบราณได้
เขาทำเตาไว้
อ๋อได้ค่ะ
ขึ้นไปดูเตา
เดี๋ยวเราไปดูบ้านมอญโบราณนะคะ ตามวิถีเดิมของชุมชนมอญค่ะ ในห้องนี้ก็จะแบ่งเป็นห้องนอนนะคะ อ๋อ อันนี้ขนมอะไรคะ
ขนม เขาเรียกขนมกวนข้าวเหนียวเยฮู
อะไรนะ
มอนเรียกเยฮู
เยฮุง
เยฮู
อันนี้ของมอญเขาเรียกเยฮุงนะคะ เป็นขนมมอญ ก็จะเป็นวิถีชาวมอญโบราณนะคะ เขาตั้งโชว์ อ่ะ เดี๋ยวไปดูงานค่ะ อันนี้เลย อันนี้ สำหรับทำอะไรนะ งอบเนาะ อันถ้าเป็นบ้านเราภาคกลางก็จะเรียกว่างอบนะคะ แต่ว่าทรงทรงเหมือนตั๊กแตนเนาะ ปีกตั๊กแตน เอาไหมค่ะ หนักมากเลย มองมาด้านล่างเดี๋ยวเขากำลังจะเตรียมทำข้าวทิพย์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกวนกันค่ะ
ไปเรา โอ้เยอะเราตูนก็เราตูเฮ้ยเรา
ก็จะแปลกอะไร
ย่อย่อไงอ่ะไงย่อไงอ่ะไงอ่ะ ไงอ่ะไงย่อคือไงอ่ะ
เงี้ยนึกไปจ้าออกหน่อย
เฮ้ย
เฮ้ยเรามาหลอก
ตามมาวุ้น
เงี้ยเด้ง
โอ้สอบลมมัวไปก่อน
ได้ได้ได้
ไล่แต่ละชักหลักเฮ้ย
สี ตาเด้ได้
เว้ยสิ ไอ้เด้ ละ
เดี๋ยว
ไม่ต้องเอาไปเยอะๆไม่ต้องเฮ้ย เฮ้ย ไม่ต้องเฮ้ย
ร้อนร้อนร้อน
สายเข้าไปเออ
ตั้งมาเลย เฮ้ยบ้างไหมเลย ประตูหลาน เงี้ยเงี้ยเด้อ เฮ้ย น้อยน้อยน้อย ประตูหลานเงี้ยเด้อ เก็บลาเก็บลา เงี้ยเด้อ
อันนี้เป็นการกวนข้าวทิพย์นะคะ เขาจะใส่มะพร้าวใส่ถั่ว อร่อยมากๆค่ะ แล้วก็หอมด้วยหอมมะพร้าวค่ะ
ไม่ต้องรีบเรื่อยเรื่อยลุยเข้าไป ไม่ต้องรีบเรื่อยเรื่อยลุยเข้าไปเอา
มา
เขาเรียกเหมือนโดนัทอะพี่
โดนัท
เอ่อโดนัทมอน
ขายไงคะขายไงคะ
อันเท่าไหร่ป้า
สองอัน
อันละห้าเหรอ
สองอันสิบ ละสิบบาท
จ้าคู่ละสิบบาท
คู่ละสิบบาท อู้ อันนี้โดนัทมอน
โดนัทมอนค่ะ
เอาโดนัทมอนเอาสองอันลองก่อน
ค่ะ ไม่เจอมันเลยเจอกันจ้ะ เจอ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  ฮะ อ๋อจะให้ดาวมากว่า
อันนี้ โรยด้วยน้ำตาลน้ำตาลเชื่อมเนาะ หวานหวานอันนี้โดนัทมอนนะคะอ่ะ
เดี๋ยวเกี้ยบุอะไรเขาก็ไม่ได้โล
เอ
สอบยาวเลยตามยาว
อ๋อ
เมื่อสักครู่เป็นการ ร่ายรำของชาวบ้านที่เขารำกัน ฆ่าเวลานะคะ อันนี้เดี๋ยวเราไปดูทางรถไฟเส้นเก่าสมัยสงครามโลกกันค่ะ
นะครับ แล้วก็สุดท้ายท่านก็ได้อาศัยอยู่ในกรุงสุโขทัยนะครับ ได้รับตำแหน่งนะครับจาก
โอ้ยแม่หล่น
พระเจ้า
โอ้ยเกือบล้มแน่
พระกรุงกรุงสุโขทัยนะครับ ก็ได้
โอ้
สถาปนาให้ตำแหน่งท่าน แล้วก็ตอนหลังย้อนกลับไปครองเมืองมอญนะครับ
อันนี้ค่ะ
เมืองมอตมะ นะครับ กลับไป กลับไปครองเมืองมอตมะนะครับ
เป็นทางรถไฟ
ราชวงศ์เนาะนะครับ ก็คงคงเคยได้ยินนะนะครับ
ที่เขาไม่ได้ ให้วิ่งนะคะเพราะสร้างไม่เสร็จสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
แล้วก็เล่าให้ฟังนิดนึง แล้วก็ต่อมาในสมัยกรุงศรีอยุธยา ผมได้นำเรียนไปแล้วว่าในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช นะพวกเราคงคงทราบนะประวัตินะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชในช่วงที่พระองค์ยังทรงพระเยาว์พระองค์ต้องไปอยู่ยังเมืองพม่านะครับเหมือนกลับไปเป็นจริงๆแล้วแล้วก็ไม่ได้กลับ ก็มี
อันนี้ค่ะทางรถไฟ
ถุงเงินนะครับ
ทางรถไฟเก่าที่เขาเชื่อมต่อ
นะครับผมเคยได้
ตามประวัติศาสตร์คือเชื่อมต่อไปสู่พม่านะคะ ระหว่างที่เรา รอพิธีการเปิดงานของวัดพุตะเคียนเป็นประเพณี ชาวมอญค่ะ วันนี้เขาเริ่มทำพิธีเปิดงานเดี๋ยวจะมีการรำบวงสรวงในรูปแบบของชาวมอญเดี๋ยวเรารอรับชมกัน ค่ะเดี๋ยวเราไปรอเวลาค่ะ เดี๋ยวช่วงวันธรรมดาก็ถ้าไม่มีงานก็มาเที่ยวชมได้นะคะ แล้วก็ข้างล่างเขาจะมีคาเฟ่ด้วย ที่วัดพุตะเคียนก็จะมีคาเฟ่นะคะ เอาไว้บริการสำหรับคนที่มาวัดค่ะ
เรามานั่งที่นี่ค่าเวลาค่ะ เมื่อสักครู่แอบเห็นนางรำหลายชุดอยู่ เดี๋ยวเรารอเวลาน่าจะประมาณห้าโมงนะที่เขากำหนดการไว้นะคะ
เป็นการเจริญพระพุทธมนต์เป็นภาษามอญค่ะ สาวงามที่เห็นด้านหน้าก็จะเอาไว้ เสี่ยงทายเลือกนะคะ ว่าจะใครจะเป็นสาวงาม หนึ่งในหกคนนี้นะคะ น้องๆทั้งหกคนจะไปเสี่ยงทายเป็นนางหงส์นะคะ
ตอนนี้ไฟดับค่ะทุกคน
ก่อนที่นางรำจะรำนะคะ เดี๋ยวต้องใช้เวลานานแค่ไหน อันนี้เขาจุด จุดเทียนตลอดเลยนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ
ยังดีนะเนี่ยที่มีแสงเทียนอยู่ค่ะ ช่วยได้เยอะเลย ผ่านไปห้านาที เดี๋ยวจะรอเก็บภาพบรรยากาศนะคะ แล้วก็ประเพณีการรำสำหรับคืนแรกของงานขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวมอญรามันค่ะ เสียดายมากค่ะ ปีนี้ไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมนะ เพราะว่าเกิดเหตุหม้อแปลงระเบิดค่ะ และส่วนตรงนั้นใช้ใช้ไฟอีกสายหนึ่ง ก็เลยไม่ได้รำน่าจะดึกเพื่อหาวิธีแก้ไขกันอยู่ ทีนี้ว่า ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบรรยากาศของร้านค้านะ ไฟไม่ดับนะคะ ไฟไม่ดับ เดี๋ยวไปดูให้ให้ดูค่ะ
นะคะ ก็ในระหว่างที่เดินเที่ยวงานมาสอบถามรายละเอียดกันได้แล้วก็มาลองทาดูนะคะ
ตรงช่วงนี้เขาใช้เครื่องปั่นไฟค่ะทุกคน
มาทดลองทาดูนะคะ ทาฟรีทดลองฟรีนะคะ
น่าเสียดายมาก
เข้ามาทาเข้ามานวดนะคะทดลองได้เลยทุกท่านเลยนะคะ
ปีนี้เราดูไม่จบนะ แต่ว่างานเขาจะมีสามวันนะคะ วันที่เจ็ด แปดเก้าค่ะ
สำหรับวันนี้ส้มตำวันแรกเปิดโปรโมชั่นสิบบาทนะครับสั่งได้เลยนะครับ
เสาร์อาทิตย์นี้ยังมาคันทันนะคะ
นะคะสอบถามรายละเอียดกันได้หรือเข้ามาทดลองได้ด้วยตัวเองนะคะ
ผมโปรโมชั่น ส้มตำโปรโมชั่นวันนี้นะ
มือชานะคะใครที่ชอบเป็นตะคริวเวลากลางคืนนะคะเกี่ยวกับกระดูกเส้นและข้อนะคะ
ตรงด้านนู้นก็เป็นเวทีการแสดงค่ะ
นะคะก็เรียนเชิญนะคะใครที่ปวดเมื่อยเช็ดขัดเยานะคะเรียนเชิญนะคะเข้ามาทาเข้ามานวดดูก่อนได้นะคะพ่อค้าแม่ค้าก็เข้ามาทาได้นะทาฟรีไม่ฟรีนะคะยังไม่จำเป็นต้องซื้อนะคะเข้ามาทดลองได้
ไฟก็ ด้านนู้นก็ไฟดับนะคะทุกคน สำหรับงานประเพณีรำลึกบรรพชนของชาวมอญรามัน ก็จะหมุนเปลี่ยน
เข้ามาทาได้เข้ามานวดได้นะคะ
ไปไปแต่ละที่นะคะ ไม่จะไม่ซ้ำกันแต่ละที่นะคะ อย่างปีหน้ายังไม่ทราบว่าเขาจะจัดกันที่ไหน จะรู้อีกทีก็จะเป็นคืนสุดท้ายของการจัดงานค่ะ
ดูไม่อยากเลยนะคะลองได้
กลับแล้วทุกคน ไม่ได้ดูการแสดงเลยการรำเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเดินทางกลับซึ่งใช้ระยะเวลาสี่ชั่วโมง โอเค บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวหา งานประเพณีมาลงให้อีกทีนะ วันนี้ บ๊ายบาย